ตาหนาไหม
จ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
ตายาไหมตา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เอาสวัสดีครับ เอฟซี
ใหญ่
ก่อน สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน
ที่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ที่เจอตอนนอนแล้วครับ
ณนนท์ Channel ครับโปรดกดติดตาม
กด กดเต้กดติดตาม
ช่อง
จง
ช่องอะไรณนนท์
นอน
Channel ด้วยนะครับ
แต่แนวเคยครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ ไปเกี่ยงกัน
ค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาออกตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นคือเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด เอ้ยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะ
โอ้ยมันหมดแม่อย่านั่งอย่านั่งมันหมด
ตัวเลขแนวทางเบิ่นค่ะ
มันหมด
เออเดี๋ยวค่อยไปซื้อ เอ่อมื้อนี้เดี๋ยวอาจจะมาสรุปเอ้ยมาบอกตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของเจนางนะคะ มีของเจนางแล้วก็ของ เอ่อสำนักของ ปู่ศูนย์เจ็ดนะคะไปควบคู่กันเนาะค่ะเนาะเที่ยวที่แล้วตัวเลขแนวทางของเจนางก็คือเขาหนึ่ง แต่ว่าจับคู่ บ่มีหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าไผหลุดไว้ก็เข้าได้
นี่
อย่าลืมว่าตัวเลขแนวทางชุดล็อกของเจนางนี่ เลข ตัวรูดตัววิ่ง
ไอ้ตอย
บ่บ่มีผาดค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่มีผาด
เล่นลูกปูตัวหน่อย
เพราะฉะนั้น เล่นชุดเจาะแล้วก็เล่นชุด
เอาปูตัวหน่อย
ที่เป็นตัวรูดตัววิ่งน้ำพร้อม
เอาปูตัวหน่อย
นะคะ จะได้บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ
ออกมา มันจมปัด
เอ่อตัวเลขแนวทางชุดที่เข้าตรงๆคือของอาจารย์ตองหก
ไปเอาอาปาอาอาได้
อาจารย์ตองหกเข้าศูนย์เจ็ดตรงๆ เอ่อคลิปเมื่อกี้นี่ลงไปแล้วของอาจารย์ตองหกกับของพ่อพุ่มเนาะค่ะเนาะอันนี้สิเป็นชุด ของล็อกของเจนางแล้วก็ของปูศูนย์เจ็ด
จ้า
ปูศูนย์เจ็ดงวดที่แล้วก็เข้า
มักกะ ฉันจะยงจำใจ
อนุเขียนรอย่าอัดคลิปอยู่ ตัวเลขแนวทางของเจนางนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่องวดนี้ล็อกลาวพัฒนามาล้านเปอร์เซ็นต์คือหกกับแปดนะคะ หกกับแปด ตัวเลขแนวทาง มีแปดเจ็ดแปดแปด แปดหนึ่ง หกหกหกเจ็ดหกแปดแล้วก็หกหนึ่ง มีแค่นี้ อย่าลืมหลุดไว้แปดกับหก หกกับแปดนะคะ ตัวเลขแนวทาง ของเจนาง เน้นการวิ่งการลูดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวจับคู่ถ้าบ่เบิ่นนี่คือเขา แต่ถ้าเบิ่น ต้องจัดอยู่ในชุดนี้แต่ว่าเที่ยวนี้แอดเจนางให้กันไว้แล้ว แปดแปดหกหกไว้แล้วเนาะค่ะเนาะตัวเลขว่าหลายตัวท่านผู้ชมค่ะมีเจ็ดชุดนะคะ สำหรับของปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดให้เก้ากับศูนย์ จะมีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ เอ่ออันนี้คือสูตรใหม่เที่ยวที่แล้วทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าเขาเบิด สูตรเก่าวิ่งรูดที่แปดกับเก้า แปดมีแปดสามแปดสี่แปดห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า เอาท่านผู้ชมพิจารณามึง พิจารณามึงมักชอบตัวใดก็จัดเลย มื้อนี้ถามว่ามีสายด่วนบ่มีคือเก่า สายด่วนมีคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางมีสายด่วนคือเก่า มีสายด่วนคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อส่วนสำนักอื่น ยังบ่มา โอ้เดี๋ยวของมึงของมึงของลุงหมานก่อน มึงของลุงหมานก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงของลุงหมานก่อนเนาะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานว่ามันมาแล้ว เดี๋ยวตัวเลขแนวทางของลุงหมาน สิบเจ็ดมีคหกแปด ลาวพัฒนา ลุงหมาน คำว่าล่มมันสิขาด เพราะว่าถ้าแอดไปเฮ็ดงานแล้ว มันสิเฮ็ดให้ ช้าไปอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เลยจะลงพร้อมกันเลย ของอาจารย์สารคามพร้อม เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมค่ะได้ลงตัวเลขแนวทางของ เอ่อลุงหมาน กับของอาจารย์สารคามไปน้ำกันพร้อม ก็ของเซียนชนะ เซียนชนะหมู่บ้านนี่ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมันเข้าตรงๆเลย ตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานนะคะวิ่งลูด สองกับสาม มีสองสาม สองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ด หกเจ็ด แปดสองหก เก้าสองเจ็ด อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของลุงหมาน เดี๋ยวอาจจะตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามลงให้พร้อม แล้วก็เซียนชนะลงพร้อม ตัวเลขแนวทาง ไม่โมโหลูก สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอาจารย์สารคามยังเพิ่งได้ส่งมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเอาของเซียนชนะก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเซียนชนะ เซียนชนะเมื่อวานนี่เขาเต็มเต็มเลย เอาท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเซียนชนะเนาะค่ะเนาะ คุกคักจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมาเศร้าลานหน่อยมากวน อันนี้ตัวเลขแนวทางของเซียนชนะเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อเซียนชนะเพิ่นบอกว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่น เด่นเก้าสองสามนะคะ เก้าสองสาม ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นจับคู่ให้มี เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม เบิ้ลสองสองสามสามเนาะค่ะเนาะ เอามักชอบกระจัดค่ะท่านผู้ชมค่ะ มักชอบกระจัดนำเลย สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของ เจนาง นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาของเจนางของปูศูนย์เจ็ด แคปหน้าจอเลยค่ะ แล้วก็ของ อาจารย์ตองหก ของพ่อพุ่ม แคปหน้าจอเลยนะคะ อาจารย์ตองหกงวดที่แล้วเขาเจ็ดเจ็ด ของลุงหมานหมู่ว่านนี้อยากอยู่กับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย เอ่อสองตัวมาตัวล้านเปอร์เซ็นต์ของเจนางเขาที่หา ไผหลุดไผวิ่ง ตัวเลขแนวทางของเจนางบ่พลาดจักงวด ตัวเลขแนวทางที่เจนางจับให้ด่วนๆได้คือสองสามสามสอง เดี๋ยวเมื่อคืนนี้ เอ่อเพิ่นโทรมาแล้วนะคะ โทรมาแล้วได้แล้วตัวเลขแนวทางเดี๋ยวมื้อแลงเจ๊นางจังสิลงท่านผู้ชมได้รู้จักนำนะคะ เอ่อชุดสามตัว หมู่บ้านนี้ได้โตดค่ะท่านผู้ชมค่ะ หกสามห้าหกห้าสาม เลขที่ออกคือห้าหกสามเนาะค่ะเนาะ เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันมีเดือนละสองเทื่ออยู่เพราะฉะนั้นเฮาเอา วันที่หนึ่งเมษาขึ้นก็แล้วกันสำหรับมื้อแลงนี่เอาลาวพัฒนาขึ้น นะคะ เอาลาวพัฒนาขึ้น เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะเว้าหลายใหญ่ห่าง บ่ได้เดี๋ยวผู้ลางคนก็มีภารกิจคือกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ